มาค่ะ มาดูข่าวของเราดีกว่าข่าวแรกเอาใจคอละครวิกหมอชิตหรือว่าช่อง7ค่ะ น้องมะเหมี่ยวพรชดานะคะ ตอนนี้กำลังมีละครเรื่องผีเสื้อสลับลายร้องห่มร้องไห้ตลอดค่ะ ซึ่งตัวจริงของน้องแล้วนะคะ น้องบอกว่าน้องเป็นคน introvert ที่ชอบการดำน้ำมากค่ะ เผยบอกว่าไปเรียนดำน้ำมาแล้วติดอกติดใจค่ะ คิดว่าชีวิตนี้ถ้าไม่ได้ดำน้ำแล้วคงเสียชาติเกิดจริง ๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ เขาเป็นคนที่แบบชอบเที่ยวคนเดียว สวยแบบนี้ไปเที่ยวคนเดียวโอ้ยไปแบบเป็นอาทิตย์เลยทีเดียว เอาเป็นว่าไปฟังทั้งหมดจากน้องมะเหมี่ยว คนสวยคนนี้เลยดีกว่าค่ะ
คือเราอ่ะเป็นคนชอบน้ำอยู่แล้วค่ะแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปเรียนเมื่อประมาณ
อืม
4-5 ปีที่แล้ว
อืม
แล้วเราก็เหมือนดำมาเรื่อยๆ 4-5 ปีแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าในโลกเนี้ยไม่ต้องทำงานได้เงิน
อืม อืม
การดำน้ำอาจจะเป็นสิ่งที่เหมียวจะทำไปตลอดชีวิต
อืมอืม
ใช่ คือชอบบรรยากาศชอบแบบใต้ทะเลชอบอยู่สงบสงบ
อืม อืม
สงบแบบสงบมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากลองตั้งนานแล้วแต่ว่าด้วยเวลาด้วยตอนนั้นยังเด็กอยู่แล้วพอเราแบบบรรลุนิติภาวะเราเรียนจบ
อืม อืม อ่า อ่าอืม
เราสามารถส่งตัวเองไปดำน้ำได้เราก็ไปเลยแล้วเราก็ไปแบบไปไกลเลย
อืม อ่า อืม
ใช่ค่ะอยากคือเป็นคนชอบว่ายน้ำด้วยมาเป็นคนชอบน้ำตั้งแต่เด็กเราก็เลยรู้สึกว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเราได้ลงไปดูปลาถึงใต้ทะเล
อืม อืม อืม
เอาจริงๆอ่ะสงบสงบแบบคือเป็นคน
อืม
introvert มากๆระดับหนึ่งเราเลยรู้สึกว่าเราถ้าเราไม่ได้ทำงานอ่ะเราจะหากิจกรรมที่แบบว่าห่างไกลผู้คน
อืม อืม อ่า
ซึ่งดำน้ำก็คือแบบเราเจอกลุ่มคนเล็กๆจริงๆแล้วเวลาเราอยู่ใต้น้ำเราไม่ต้องคุยกับใคร
อืมอืม
เราได้ยินแต่แบบเสียงหายใจของตัวเองแล้วก็ bye bye ปลา bye bye แบบอุ๊ยจุ๊กจุ๊กจุ๊กอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ค่อนข้างนานค่ะ คือ
อืม
ถ้าเป็นทริปแบบกินนอนบนเรือมันก็จะมี5 วันบ้าง แต่ว่านานสุดก็คืออยู่บนเรือ10 วัน
โอ
กลาง้ทะเลก็คือไม่เข้าฝั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมไปทีก็คือหาย
หายแล้วก็จะบอกกับทุกคนว่าเหมียวหายไม่ต้องตามไปดำน้ำ
อืม อ๋อ
ใช่ทุกคนก็จะเข้าใจแล้วว่าอ่ะเหมียวหายว่าเออไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
โอ้
คือทุกครั้งที่เวลาเราแบบอยากจะไปดำน้ำแล้วก็ไป
อืม
search หาโรงเรียน
อืมอืม
แล้วพอ search หาโรงเรียนเขาก็จะมีครูที่แบบว่าคอยดูแลเราอะไรเงี้ยเราก็อ่ะโอเคเราก็มีพวกเราแล้วก็ไปแปะเขาก็จะหา
อืม
roommate ให้หา buddy ให้แล้วก็โอเค
อืม
chill
อืม
ส่วนใหญ่ค่อนข้างไปคนเดียวนะคะเอาจริงๆเท่าที่รู้สึกประมาณ
ใหม่
80%เป็น introvert กันหมดเราด้วยความ introvert
ๆก็เลยมาที่นี่
ใช่เราด้วย introvert อ่ะ
อืม
มันคนประเภทเดียวกันมาเจอกันอะมันก็เหมือนคุยกันถูกคอ
อืม อ่า
แล้วการดำน้ำมันก็คือจุดเชื่อมที่ทำให้แบบมีบทสนทนาขึ้นมา
อืม
มันก็โอเคก็จบแค่นั้นแยกย้ายแล้วก็ไม่สานต่อคือเราอะเรียนไปถึงขั้นแบบ
อ่า
rescue แล้ว คือแบบว่าเหมือนช่วยชีวิตทางน้ำแต่ว่าอีกขั้นหนึ่งก็คือไปเป็นแบบเป็นครูแต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากรับผิดชอบชีวิตใครเราอยากอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเป็นภาระครูต่อไป
อืมอืม เออ อืมอืม อ่า
ใช่คือหนูยังเคยบอกเพื่อนเลยว่าถ้าไม่ได้ทำอาชีพนักแสดงอ่ะ
เออ อ่า อ่าอ่า
จะย้ายไปอยู่ภูเก็ต <laughs> ย้ายจริง
ใช่ไหมเออเห็นหลายคน่เวลาได้ไปตรงเนี้ยก็คือเขาจะอยากย้ายไปอยู่ที่นั่นเลย
ใช ใช่อย่างเดือนที่แล้วหรือเดือนก่อนอ่ะหนูอยู่ภูเก็ตประมาณ20วัน
เออ อืมโอ้
อยู่กรุงเทพประมาณแค่3-4วันและอีกประมาณ3-4วันก็คืออยู่เกาะเต่าอะไรอย่างเงี้ยชุมพรก็คือแบบ
อืมอืม เออ อืม
ไม่อยู่กรุงเทพ
ไกลภาคใต้เป็นบ้านหลังที่สอง
ใช่ก็คือภาคใต้ก็คือแบบทุกคนถามว่าเหมียวไปไหนอยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้ทุกคนแบบเป็นคนใต้ปะเนี่ยเราบอกไม่ใช่
เออ เออ
แหมน่ารักแบบนี้นะคะ ยังโสดได้ไงเนี่ยนี่ก็งงอยู่เหมือนกันนะคะ